สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปซอทริโอแมช
อ่าอ่ะหลุยลูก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 แป๊บ
ครับ
ว่าเช็คโต๊ะหน่อย
เออเอาเอาขอช่วยให้
อ่ะหลุยหลุยไปนั่งตัวนู้นนั่งตัวนู้น
เอาเอา
เอาลูกทั้งคู่เลยลูกทั้งคู่เลย้
เอ ยนี่นี่มันอะไรของแปะนักหนาเนี่ยอะไรเนี่ย เช็ดอยู่นั่นแหละคนจะนั่งเนี่ย
จ้า เอาหรือจะนั่งตัวไหนก็นั่งสิเลือกนั่งตามสบายเลย อย่าทำตัวกลางหลังนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโก กลางหลังกับกลางมุ้งเนี่ยเหมือนกันเปล่า
เฮ้ยกลางหลังแล้วจริง ๆ แล้วอะแปะเขาเป็นคนจีนเขาพูดเพี้ยนจริง
โอ
ๆมันมาจากคำว่าเกาหลังพอเกาหลังแล้วเปลี่ยนเป็นกลางหลังกลางหลังตอนหลังมาเพี้ยนมาเป็นจากกลางหลังกลางหลังเป็นเกาลัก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 
้
เฮ้ยหรือจะไปทำไมเยาวราช
โอ้ย
เออ
มันใจได้ที่ไหนแล้ว กลางหลังเนี่ยไม่รู้จักหรอคำง่ายๆแค่เนี้ย
เอ้ามันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
อืมนี่ถ้าไม่รู้นะว่าจะพูดให้ฟังคำว่ากลางหลังนี่นะ มันเป็นภาษาท้องถิ่นทางภาคใต้
อ๋อ
เขาพูดกันว่ากลางล่างกลางล่าง หมายถึงว่าทำตัวเกะกะละลาง
อ๋อ
เขาเลยเรียกว่ากลางล่าง
อ๋อ
อ๋อ
วังกองนะอ้วไปเดินกลางหลังมานะอ้วก็เลยโดนกลางหลังเลย
ทำตัวเกะกะ
อืมไปทำตัวเกะกะก็เลยโดนถีบกลางหลังนี่ไง หลังแอ่งอยู่นี่เองมา
กลางหลังเป็นสำเนียงทางใต้
กลางล่าง
ไหนพูดอ่าพูดจีนแต่สำเนียงใต้คำว่ากลางหลัง
แกงแกงแกง.